คราวนี้ไปดูเรื่องของฟุตบอล ACL Elite นะครับ หรือว่า AFC Champions League Elite ในรอบ Play-off ใครชนะผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มแบงคอกเดินทางไปเยือนทางซานตงไคร่ซานนะครับทีมจากจีนที่เป็นเจ้าภาพในรอบนี้นะครับก็จบ 120 นาทีเสมอ 1-1 นะครับเรานำก่อนจากทางซิโควิชนาที 37 ลูกนี้ล้ำหน้าด้วยนะครับแต่ว่าไม่มี
ค่ะ
VAR
อืม
ก็กลายว่าเราได้ประโยชน์ไปจากนั้นอีกแป๊บเดียวเรามาเสียประตูให้กับทางวาเลรี่คาเซียสวิลลี่นะครับก็เป็นนักเตะจอร์เจีย ซึ่งเป็นนักเตะที่เคยเล่นอยู่กับอูซาฮุนไดเคยเจอกับทีมจากไทยบ่อยแล้วยิงสวยมากนาที 42 ก็สุดท้ายเนี่ยพอต่อเวลาก็ยังเสมอกันอยู่ต้องดวลจุดโทษเพราะดวลจุดโทษเนี่ย ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยผ่านไปแล้วหรอกสโมสรจากไทยเราก็ยิงจุดโทษนะครับพลาดไป แล้วก็แพ้ไปนะครับ ซึ่งก็ทำให้ทางซานตงเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จส่วนแบงคอกก็ยังได้มีความหวังต่อใน ACL 2 เพราะตกรอบนี้เนี่ยคือด้วยการปรับรูปแบบใหม่สมัยก่อนตกรอบปุ๊บคือไม่ได้สิทธิ์ในการเล่นถ้วยเอเชียเลยแต่ตอนนี้ได้ไปเล่นต่อนะครับใน
ค่ะ ค่ะ
ACL 2 ก็ไปอยู่ถ้วยเดียวกับท่าเรือ
อืม
แล้วก็มีเมืองทองด้วยแต่ว่ารอบแบ่งกลุ่มรอบแรกจะไม่อยู่ในกลุ่มเดียวกันแน่นอนนะครับเพราะทีมจากชาติเดียวกันตามกฎจะไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกันในรอบแรกก็ไปลุ้นสร้างชื่อเสียงกันต่อส่วนเม็ดเงินเนี่ยน่าเสียดายมากเพราะว่า
ค่ะ
คือถ้าเข้ารอบแบ่งกลุ่มเนี่ยอย่างน้อยคุณการันตีเนี่ย30 ล้านต้องมี
ค่ะ
ค่าเดินทางต่างๆเนี่ยนะครับมันได้อยู่แล้วขณะที่ ACL 2เนี่ยจะการันตี11 ล้านขั้นต่ำซึ่งก็จะน้อยกว่า
อืม
ACL เนี่ยขายหายไป19 ล้าน ส่วนเรื่องของเงินรางวัลก็มีโอกาสลุ้นเยอะกว่าเพราะว่า ACL 2นาทีมันไม่เคี่ยว
ค่ะ
เท่า ACL Elite มันก็อาจจะมีโอกาสชนะมากกว่าฉะนั้นก็ต้องไปดูนะครับว่าจะเข้ารอบได้ไหมเช่นถ้าไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมว่าทีมจาก ไทยเองต้องมองถึงการเข้ารอบต้องเอาแหละ
ใช่ค่ะ
ต้องไปให้ได้เนาะ16 ทีมเนี่ยจะได้เพิ่มอีก3 ล้านนะครับรอบ8ทีมได้อีก6ล้านรอบรองชนะเลิศได้อีก9ล้านแล้วก็เข้ารอบชิงไปได้เนี่ยรองแชมป์36ล้านและแชมป์จะได้90ล้านบาท
ค่ะ
นะครับ
เยอะมาก
เยอะๆนะครับแต่ก็เงินรางวัลเนี่ย รายการ Shopee Cup เนี่ยแชมป์ได้18ล้านบาท
ค่ะ
นะครับแต่ว่าค่าเดินทางของ Shopee Cup ได้แมตช์ละ1.5 ล้านก็แมตช์หนึ่งก็เท่ากับ ACL Elite นะ
ค่ะ
เราจะไปได้ค่าเดินทางตรงนั้นนะครับก็เก็บสะสมเงินไปนะครับก็เป็นเรื่องของ การสร้างมูลค่าให้กับทีมและเม็ดเงินเนี่ยมันเยอะกว่าการเล่นฟุตบอลภายในประเทศ
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ ช่วยกันและกันพัฒนาบอลไทยก็เชียร์ทุกสโมสรที่แข่งในฐานะตัวแทนจากประเทศไทยนะครับ
ค่ะ มาดูข่าวแมนยูกันบ้างค่ะ ตอนนี้แมนยูเขาเปิดตัว 2 แข้งใหม่ค่ะพี่เจก็คนแรกค่ะมาสไทเดริกค่ะกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย
ใช่ครับ
25 ปีค่ะจากบาเยิร์นมิวนิก ก็สัญญาร่วมงาน 5 ปีค่ะพร้อมกับออปชั่นขยาย 1 ปีค่าตัวก็อยู่ที่ 38.6 ล้านปอนด์
ครับ
บวกกับโบนัส 4.3 ล้านปอนด์ค่ะก็รวมเป็น 42.9 ล้านปอนด์ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,932 ล้านบาทค่ะ แล้วเขาก็จะใส่เสื้อเบอร์ 4 ด้วย ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะ นุแซ มารัสอุยค่ะ ฟูลแบ็กทีมชาติโมร็อกโกวัย 26 ปีค่ะ จากบาเยิร์นมิวนิกก็มีสัญญาร่วมงาน 4 ปี พร้อมกับออปชั่นขยาย 1 ปีค่ะ ค่าตัวก็อยู่ที่ 12.8 ล้านปอนด์ประมาณ 576 ล้านบาทค่ะ บวกกับเงื่อนไขเพิ่มเติมตามที่ตกลงกันอีก 4.3 ล้านปอนด์ค่ะ ก็ประมาณ 193 ล้านบาท แล้วเขาก็จะใส่เสื้อหมายเลข 3 ค่ะ
นะครับสองคนราคาถือว่ายอดเยี่ยมมากกับแมนยูในยุคผู้บริหารใหม่นะครับไม่ได้ไปเสียเปรียบในการซื้อขายนักเตะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การจะซื้อมาไทเดลิกก่อนหน้านี้ไม่ใช่ราคานี้นะครับด้วยวัยที่ผมมา
ค่ะ
25 กำลังดีเลยก็เอาเป็นว่าหวังว่าแล้วกันจะไม่เจ็บเพราะแมนยูติดปัญหาเรื่องนี้พอไม่เจ็บเล่นได้ก็จะจูนทีมได้ดีขึ้นก็จะเป็นโอกาสของทาง
อืม ค่ะ
โค้ชอย่างเทนฮากซึ่งก็ไม่มีข้อแก้ตัวแล้วถ้าเกิดว่าได้ตัวที่ต้องการมานะครับแล้วเคยใช้งานร่วมงานกันมาแล้วยังผลงานไม่ดีเนี่ยผมว่าสัญญาขวบปีนี้ก็น่าจะเป็นปีสุดท้ายของเทนฮากได้เหมือนกันนะครับลุ้นเชียร์กันต่อไปนะครับทำงานค่อนข้างเร็ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ